ขึ้นมาง่ายๆด้วย
ใช่ใช่
ทำไมครับทำไมพี่โจนต้องมาเก็บในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ขนาดนี้มันมีวิกฤตเรื่องของเมล็ดพันธุ์มากมายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อืม อืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบันก็คือวิกฤตอาหารและวิกฤตเมล็ดพันธุ์
ครับ
ซึ่งคนมองข้ามไปเพราะคนถูกแบ่งแยก แบ่งแยกไม่ให้รู้จักกันระหว่างคนผู้ผลิตกับผู้บริโภค
อืม
ฉะนั้นฉะนั้นในเมื่อสองคนนี้ไม่รู้จักกันก็เกิดการเอาเปรียบขึ้นตรงกลาง
อืม
ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ คนปลูก ไม่ได้กินคนกินไม่ได้ปลูกฉะนั้นคนปลูกเขาไม่ได้คิดว่าปลูกให้คนกินเขาก็ใช้สารเคมีใช้อะไรมากมายได้ตามที่เขาอยากทำเพื่อให้ดูสวย
ครับ
ผลผลิตสูงเพื่อจะได้ขายรักษาตลาดไว้ได้แล้วก็คนกินเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักคนปลูกคนกินก็จะ มุ่งกินที่สวย
เลือกกิน
รูปร่างเลือกกินที่ดีที่สุด
ครับ
ทั้งทั้งที่โดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั้นอันตรายขนาดไหน แล้วก็สิ่งที่เป็นวิกฤตสูงไปกว่านั้นก็คือตอนนี้มันเป็นความพยายามของธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจข้ามชาติ
ครับ
ที่พยายามที่จะยึดครองอาหารของโลกเป็นความพยายามที่ ซับซ้อนพอสมควรก็คือ ในโลกของปัจจุบันเนี่ยการทำธุรกิจต่างๆเริ่มเจอทางตันเพราะว่าทรัพยากรหมด
อืม
จากทำธุรกิจน้ำมันทรัพยากรก็หมดธุรกิจนิวเคลียร์ก็ไม่มีคนชอบธุรกิจอะไรต่างๆก็เริ่มคับแคบลงแต่ว่าเขาเริ่มรู้ว่า อาหารเป็นใหญ่ในโลก
อืม
พระพุทธเจ้าพูดคำนี้มานานแล้ว
ครับ
ตอนนี้ธุรกิจข้ามชาติเริ่มเข้าใจอันนี้เขาก็เลยเริ่มที่จะยึดครองอาหาร การยึดครองอาหารก็โดยการยึดครองเมล็ดพันธุ์ให้ได้ ฉะนั้นวิธีการที่เขาทำก็คือทำพันธุ์ผสมออกมาทำพันธุ์ จี เอ็ม โอ ออกมาทำพันธุ์ที่เป็นหมันออกมาพันธุ์ Terminator พันธุ์ Traitor อะไรต่างๆเนี่ยทำ
ที่ไม่สามารถขยายพันธุ์อะไรต่อไปได้
ที่เราไม่สามารถขยายพันธุ์ได้อีก
อ่า
เพราะจะปล่อยพันธุ์เหล่านี้ออกมาสู่ตลาดเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วในขณะเดียวกันธุรกิจเหล่านี้ก็จะคุมตลาดด้วยฉะนั้นเวลาเราไปกินซื้อของของในตลาดเนี่ยเราไม่มีเสรีภาพที่จะเลือกเราต้องกินของที่บริษัทเหล่านี้ออกแบบมาให้เรากินตลอด
อืม
ฉะนั้น พันธุ์ที่ออกมาเหล่านี้คือพันธุ์ที่ ออกมาทำลายพันธุ์พื้นบ้านเพราะว่าถ้าเกษตรกรคนหนึ่งปลูกแตงโมขายเนี่ยเขาก็จะต้องปลูกพันธุ์จากธุรกิจ
จากบริษัทนี้
จากบริษัทนี้แล้วบริษัทนี้ก็จะรับซื้อจากเขาคืน
เหมือนก็ อ๋อ
แต่ถ้าเขาปลูกพันธุ์พื้นบ้านบริษัทก็จะไม่รับซื้อนั้นเขาก็จะไม่ปลูกสิ่งที่ขายไม่ได้ พอไม่มีคนปลูกมันก็หายไปใช่ไหมมันจะไม่งอกอีกอันนี้ทำให้พันธุ์พื้นบ้านหายไปอย่างรวดเร็วในโลกปัจจุบันแต่ว่าการพัฒนาพันธุ์ของบริษัท กลับไม่ได้พัฒนาเพื่อให้คนกิน
พัฒนาเหมือนพัฒนาให้ตัวบริษัทเขาเองเท่านั้น
เขาพัฒนาพันธุ์เพื่อผูกขาดเท่านั้นเองเพื่อให้เป็นของของบริษัทนี้คนเดียว ฉะนั้น การพัฒนาพันธุ์ในปัจจุบันก็คือในสมัยก่อนเนี่ยคนจะพัฒนาพันธุ์เลือกพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุดโตดีที่สุดรสชาติดีที่สุด
ครับ อืม
ให้ผลผลิตสูง คนก็จะเลือกอย่างนี้ไว้ เพื่อเก็บเป็นมรดกตกทอดมาให้พวกเราได้กินทุกวันนี้นั่นคือบุญคุณของบรรพบุรุษเราแต่ในยุคเราเนี่ยเรากลับ ไม่มีคนเก็บเมล็ดพันธุ์แต่ปล่อยให้บริษัทไม่กี่บริษัท พัฒนาพันธุ์แต่เพียงผู้เดียวซึ่งบริษัทเหล่านี้เขาพัฒนาพันธุ์ เพื่อ ให้ได้ขายเม็ดพันธุ์ทุกครั้งให้ได้ขายเม็ดพันธุ์ให้มากที่สุดเพื่อเพิ่มยอดยอดขายให้สูงที่สุดฉะนั้นเขาจึงเลือกพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุดพันธุ์ที่ชอบสารเคมีมากที่สุดพันธุ์ที่โตเองไม่ได้โดยธรรมชาติแล้วพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงแต่อายุสั้น หรือรูปร่างสวยแต่รสชาติไม่ดี อ่าเนี่ยเขาก็จะพัฒนาพันธุ์เหล่านี้ออกมาในปัจจุบันซึ่งอันนี้ก็คือ ตอนนี้เราก็จะเหลือพันธุ์ที่แย่ที่สุดอ่อนแอที่สุดอยู่เองไม่ได้ถ้าไม่มีสารเคมี นี่คืออาหารที่เรากินในปัจจุบันฉะนั้นปัญหาที่เราเจอในปัจจุบันที่เราเห็นว่ามันเป็นวิกฤตก็คือ เรามีอาหารกินมากมายแต่อาหารเหล่านั้นไม่มีคุณค่า เพราะว่าการพัฒนาพันธุ์ที่ทำให้ ผลผลิตได้สูงในเวลารวดเร็วคือมุ่งที่เพิ่มปริมาณ
ครับ
คุณภาพมันจะลดลงเพราะว่ามันจะเป็นอัตราส่วนผกผันกัน
อืม
ซึ่งในตอนนี้มีการวิจัยมายาวนานตั้งแต่หลังปฏิวัติเขียวเป็นต้นมาพบว่าการพัฒนาพันธุ์โดยมุ่งปริมาณเนี่ยทำให้คุณค่าลดลงอยู่ตัวอย่างที่เขายกให้เห็นตอนนี้ก็คือ
อย่างเช่น
บรอกโคลีเมื่อหกสิบปีที่แล้วในช่วงปฏิวัติเขียวเนี่ย
ครับ
บรอกโคลีมีแคลเซียมอยู่ในบรอกโคลีเนี่ย เก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเนี่ยแต่ในปัจจุบันนี้บรอกโคลีที่พัฒนาให้โตเร็วที่สุดผลผลิตสูงที่สุดกลับมีแคลเซียมอยู่แค่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์
น้อยลงไปอีก
น้อยลงมากซึ่ง พฤติกรรมวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับอาหารตัวนี้ก็คือคุณค่าทางอาหารลดลงซึ่งมันเกิดขึ้นกับอาหารแทบทุกชนิดแม้แต่ข้าวสาลีข้าวโพดถั่วเหลืองอะไรต่างๆที่เรามุ่งให้โตเร็วเนี่ย การที่มันโตเร็วก็คือมันมีน้ำเยอะมีเส้นใย ขยายขึ้น
ครับ
แต่ว่าคุณภาพมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าเรามามุ่งใช้แค่สารเคมีแค่ สองสาม อย่างคือ เอ็น พี เค โพแทสเซียมไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัส สองสาม
ครับ
อย่างเร่งพัฒนาให้มันโตเร็วฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือ เราเริ่มมีโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้น
อ่า
ซึ่งเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรคเป็นส่วนมาก
ครับ
โดยเฉพาะโรคเบาหวานโรคความดันโรคมะเร็ง
อืม
โรคพาร์กินสันโรคอะไรต่างๆเนี่ยเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรคทั้งสิ้นซึ่งโรคเหล่านี้เกิดจากการที่เราได้สิ่งที่ผิดปกติเข้าไปในร่างกายหรือได้บางอย่างมากเกินไป ทำให้เกิดโรคเหล่านี้ซึ่ง มันเป็นวิกฤตที่น่ากลัวมากเพราะว่าเรากำลังพัฒนาให้อาหารนี่แย่ลงและเสื่อมลงเสื่อมลง ทำให้ผมรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรา เพราะว่า เราไม่ได้พัฒนาอะไรเพื่อลูกหลานเลยวันนี้เราพัฒนาเพื่อที่จะทำกำไรสูงสุดเท่านั้นเองตามหลักเศรษฐศาสตร์ในสมัยปัจจุบัน
ครับ
ใช่ไหมเราไม่ได้คิดถึงคน คิดดู ไก่ไก่ฟาร์มปลาเลี้ยงรสชาติมันจะต่างจากไก่ธรรมชาติหรือปลาธรรมชาติมากคนรุ่นแม่ผมเนี่ยถ้าเข้ามาในเมืองเขาก็จะไม่กินอาหารเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าไก่มันจืดเกินไปปลามันจืดเกินไปแม้แต่ผักก็เหมือนกันผักผลไม้รูปร่างสวยใหญ่โตมากแต่แต่รสชาติไม่ได้
อืม แต่รสชาติไม่ได้ อืม
เนี่ยเราจะเห็น มะเขือเทศอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัด มะเขือเทศพื้นบ้านเนี่ยลูกมันจะนิ่มน้ำเยอะรสชาติดีมาก
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาพัฒนามะเขือเทศเพื่อตลาดก็คือทำให้มันเหนียวขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้มันช้ำง่ายให้เก็บขายได้นานๆอะไรทำนองเนี่ยโดยที่ไม่ได้คิดถึงว่ารสชาติมันไม่ได้เลย
เหนียว อ๋อ รสชาติดั้งเดิม
โอ้ลงไม่ได้เลยเพราะรสชาติมะเขือเทศทุกวันนี้ยิ่งมะเขือเทศหน้าฝนนะผ่าออกเนี่ยมันจะไม่มีอะไรมันกลวงข้างใน
ครับ
แล้วก็แข็งมากเหนียวมากรสชาติไม่มีเพียงแค่กินรูปร่างของมะเขือเทศเท่านั้นเองแต่เราไม่ได้คิดถึงคุณค่าหรือรสชาติที่มีอยู่อันนี้ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่คนไม่คิดในปัจจุบัน
อ๋อ
เห็นว่าเราน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกลับมาคิดว่าชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวเนี่ย เราจะใช้ชีวิตของเรากินอะไรก็ได้ เพื่อให้คนอื่น ธุรกิจมันเติบโตแค่นั้นเองเหรอหรือจะกินเพื่อให้เรามีร่างกายดีสุขภาพดี ฮะฉะนั้นในสมัยปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีเสรีภาพในการดูแลสุขภาพตัวเอง
ครับ
เพราะว่าคนอยากดูแลสุขภาพอย่างผมรู้ว่า จี เอ็ม โอ เป็นอาหารที่ไม่ดีเป็นอันตรายผมไม่อยากกิน จี เอ็ม โอ เนี่ยแต่ว่าผมไม่มีสิทธิ์เลือกเลยอย่างถ้าผมเลี้ยงลูกด้วย อาหารเด็กเนี่ย อาหารนั้นก็จะมี จี เอ็ม โอ อยู่ในนั้นผสมด้วยถั่วเหลืองอ่าถั่วเหลืองน้ำนมถั่วเหลืองเต้าหู้เต้าเจี้ยว
ครับ มีตัดต่อพันธุกรรมทั้งนั้น
น้ำมัน มีแต่ต่อพันธุกรรมปนมาหมดเลยฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคนเป็นโรคภูมิแพ้มากขึ้นเพราะว่าถั่วเหลือง จี เอ็ม โอ เนี่ยทำให้คนเป็นพืชพันธุ์ จี เอ็ม โอ เนี่ยทำให้คนเป็นภูมิแพ้มากทุกวันนี้คนที่มาที่นี่สิบคนเนี่ยอย่างน้อยต้องสองคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ อันนั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแล้วก็ตอนนี้คนฝรั่งมาที่นี่เยอะมาก และแต่ละปีก็จะมีไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ คนที่บอกว่ากินข้าวสาลีไม่ได้นะกินข้าวโพดไม่ได้นะถ้าอาหารมีส่วนผสมของข้าวสาลีต้องบอกเขาเพราะว่าเขาจะแพ้มาก
อ้าว
เนี่ยเพราะว่าเราพัฒนาอาหารมากเกินไปจนอาหารกลายเป็นพิษทุกวันเนี่ย คนอเมริกันจำนวนมากที่เติบโตมากับอาหาร จี เอ็ม โอ เริ่มแพ้ข้าวสาลีแพ้ถั่วเหลืองแพ้ข้าวโพดแพ้ถั่วลิสง เป็นเรื่องที่เศร้ามากเรากินอาหารพวกนี้มาไม่รู้กี่ชั่วโคตรจนเรามีเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันแต่วันนี้เราเจริญก้าวหน้ามากจนทำให้อาหารที่เรากินกลายเป็นพิษ เนี่ยถ้าวันหนึ่งเมืองไทยเริ่มปลูกข้าว จี เอ็ม โอ ขึ้นมาซึ่งรัฐบาลหรือบริษัทในเมืองไทยพยายามดิ้นรนกันอยู่ตอนนี้
ครับ
แล้วเรากินไปสักพักหนึ่งเราเกิดแพ้ข้าวขึ้นมาเนี่ยเราจะกินอะไร คนไทยกินข้าวมาตลอดถ้ากินข้าวไม่ได้เราจะกินอะไร
อืม
อันนี้ เกิดแพ้ข้าวขึ้นมาเราจะทำยังไงเป็นเรื่องที่ที่น่าคิดน่าเศร้ามากยกตัวอย่างคนเม็กซิโก กินข้าวโพดเป็นอาหารหลักเหมือนคนไทยกินข้าวตอนนี้เม็กซิโกรับ เอาอาหาร จี เอ็ม โอ เข้าไปเต็มๆยอมรับโดยเต็มที่เลยก็ทำให้ จี เอ็ม โอ กระจายไปทั่วประเทศโดยปนเปื้อนของมันเอง
ครับ
ทำให้คนเม็กซิโกเริ่มแพ้ข้าวโพดมากขึ้น เนี่ย
อืม
คนเม็กซิโกที่กินข้าวมาชั่วนาตาปีวันนี้เริ่มมีหลายคนที่เริ่มจะกินข้าวโพดไม่ได้
กินข้าวโพดไม่ได้แล้ว
ใช่อีกวันหนึ่ง มันขยับเข้ามาถึงเมืองไทยเราจะทำยังไง อันนี้ทำให้ผมคิดถึงว่านี่คืออาหารมื้อสุดท้าย ถ้าเราไม่รีบทำอะไรมันอาจจะจบจริงๆเนี่ยเนี่ยก็เลยทำให้พวกเราคิดว่าการเก็บเมล็ดพันธุ์คือภารกิจที่เร่งด่วนที่สุดในชีวิตของคนเราปัจจุบันโดยเฉพาะคนเมืองกันคุยกันมากขึ้นทำยังไงลูกหลานของเราถึงจะอยู่ได้ในวันข้างหน้า ผมเป็นเด็ก ไม่เคยมีใครซื้อเมล็ดพันธุ์เลย ผมอายุสิบห้าปีเมล็ดพันธุ์เริ่มมีขายในท้องตลาดผมอายุ ยี่สิบสามสิบ ปีเมล็ดพันธุ์ราคาอยู่ที่กิโลละ สามพัน สี่พัน บาททุกวันนี้เมล็ดพันธุ์อยู่ที่กิโลละหมื่น หมื่นหนึ่งขึ้นไปจนถึงหนึ่งแสนบาทต่อกิโลเนี่ย มันเห็นภาพชัดเจนว่าผมเป็นเด็กคนทำงานปีละสองเดือนผมโตขึ้นทุกคนทำงานแปดชั่วโมงต่อวันตอนนี้ถ้าลูกผมโตขึ้นอีกยี่สิบปีข้างหน้าลูกผมต้องทำงานกี่ชั่วโมงถึงจะมีชีวิตอยู่ได้ลูกผมต้องซื้อเมล็ดพันธุ์กิโลละเท่าไหร่ถึงจะมีเม็ดพันธุ์มาปลูกกิน ถ้าวันนั้นพันธุ์พื้นบ้านมันหายหมดไปเหลือแต่อยู่ในกำมือของบริษัทบริษัทเดียวในเมืองไทยเนี่ย ชีวิตเราอยู่ในกำมือของคนคนเดียว ชีวิตมีความหมายอะไร อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะชักชวนให้พวกเราช่วยกันคิด
ครับ